ที่นี่อำเภอฝาง สวัสดีครับ EP นี้นะครับ แอดมินปากู้คนเนี่ยมาแอ่วตี้บ้านม่วงชุม ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่ครับ EP นี้นะครับ ผมปากู้คนเนี่ยมาผ่อเปิ้นล่องแพเปียกกั๋นนะครับ ซึ่งก็เป๋นแหล่งท่องเที่ยวแหมตี้นึ่งของอำเภอฝาง จุดคลายร้อน ถือว่าตี้นี่นะครับ บ่มีใผบ่ฮู้จักนะครับ บ้านม่วงชุม ตำบลม่อนปิ่น ล่องแพลำน้ำมาวนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป๋นช่วงหน้าฮ้อนเนาะ แล้วก็เป๋นปี๋แรกนะครับ เป๋นปี๋แรกตวยของก๋านบริการล่องแพเปียกของบ้านม่วงชุม เพื่อส่งเสริมก๋านท่องเที่ยวในพื้นที่ แล้วก็อำเภอฝางของเฮา บ่เต้าอั้นนะครับ เปิ้นก็ยังนำรายได้เข้าสู่ชุมชนนะครับ หื้อจาวบ้านมีรายได้ตวย ตอนนี้ผมอยู่สะพานบ้านม่วงชุม เดี๋ยวผมเนี่ยจะปาทุกคนไปตี้เปิ้นล่องแปกั๋นนะครับ ว่าตรงไหนครับ พร้อมแล้วไปกั๋นเลยครับทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ห้วยแม่มาวบ้านลานนะครับ วันนี้ก็ปาทุกคนมาผ่อพื้นที่นะครับ ตี้เปิ้นล่องแปกั๋นนะครับ ล่องแปเปียกกั๋นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ตี้นี่ครับ อยู่ตรงสะพานน้ำมาวนะครับ เดี๋ยวมาดูกั๋นตรงนี้ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เปิ้นก็ก่ำลังจะเอาแปลงนะครับ เดี๋ยวมาดูเปิ้นเอาแปลงลง นี่ครับ จะเอาแปลงครับ
ไหลลงนี่ แล้วไปฮับคนตี้ไอ้หนอนว่า
เนี่ย เปิ้นก็จะเอาไหลลงต๋ามไม้ตี้เปิ้นเตรียมไว้นะครับ ช่วงนี้ก็เป๋นช่วงบ่ายนะครับทุกคน ช่วงบ่าย เรามาดูบรรยากาศตรงใต้สะพานนี้นะครับ ตรงลุ่มนี้นะครับ น้ำเชี่ยวดีขนาดครับ น้ำใสนะครับทุกคน เปิ้นก็จะเอาไหลมาต๋ามไม้นะครับ ไม้ไผ่ตี้เปิ้นเตรียมไว้นะครับ ไหลมา ก็เอาภาพบรรยากาศมาหื้อทุกคนผ่อนะครับ ว่าเปิ้นล่องแปกั๋นจุดไหนนะครับ ตรงนี้ก็สะพานข้ามไปบ้านลานนะครับ สะพานข้ามไปบ้านลาน น้ำไหลเชี่ยวไหลแฮงขนาดเลย ดูบรรยากาศ
จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ย ถ่ายคลิปรอนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเปิ้นก็ได้เดินทางมาถึงตรงจุดที่เปิ้นจะล่องแพแล้วนะครับ ซึ่งเปิ้นก็ได้เดินทางมาจากอำเภอหางดงนะครับ เพื่อมาเล่นน้ำมาว มาล่องแพเปียกน้ำมาวอำเภอฝางบ้านเฮาครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่แบบว่า หายร้อนกันเลยทีเดียวครับ ทุกคนหายร้อนกันเลยทีเดียว ก็เปิ้นมีลำโพงฮื้อนะครับ มีลำโพงฮื้อ ส่วนเครื่องดื่มนะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวนำมาเองนะครับใครที่สนใจจะล่องแพเปียกนะครับ ก็ติดต่อไปที่ ทางแพได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ แอดมินบ่ได้รับจองนะครับ พอดีมีFC หลายคนเนาะก็แอดไลน์เข้ามาบอกว่าจองแพเปียกอีนะครับแอดมินบ่ได้รับจองนะครับ ทางเพจของเราไม่รับจอง คิวแพเปียกนะครับ เข้าใจกันตามนี้เนาะก็ให้ทุกคนชมภาพบรรยากาศกันได้เลยนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นจะใดเนาะ การล่องแพเปียกนะครับ ทุกคน ใครที่ต้องการล่องแพเปียกเนาะบอกว่า ทุกคนเนี่ยจะอยู่ตรงไหนจุดไหนของน้ำมาวนะครับ บ้านม่วงชุมนะครับ อยู่ซุ้มไหนนะครับ ก็สามารถโทรไปที่เบอร์ 082-574-3411 082-574-3411 นะครับ เปิ้นจะเอารถยนต์ไปฮับถึงตี้เลยนะครับ แล้วก็มาส่งตี้ขัวข้ามบ้านลานตรงจุดนี้เลยครับทุกคน เปิ้นมีรถรับส่งนะครับ แล้วก็1แพนะครับ นั่งได้6คน ราคา 700 บาท เปิ้นจะมีคนทอแพให้2คนนะครับ ระยะในการล่องแพก็ประมาณน่าจะเกือบชั่วโมงอยู่นะครับ น่าจะประมาณเกือบชั่วโมงอยู่นะครับ แล้วก็เปิ้นก็มีจุดแบบท้าทาย adventure อย่างสักอย่างนี่แหละนะครับ จุดแบบ ท้าทายเนาะก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นจะใดนะครับ ก็ต้องมาลองครับ ต้องมาลองเนาะต้องมาลองด้วยตัวเก่าแอดมินก็ยังบ่ได้ไป นั่งล่องเตื้อเลยนะครับ ก็ถ้าใครแบบอยากลองว่ามันเป็นจะใดนะครับ ก็มาลองได้เลยนะครับ1ปีมันก็บ่ได้มีบ่อยนะครับ ก็มีเฉพาะหน้าร้อนเนาะ ถ้าพลาดปีนี้ไปก็ต้องรอปีหน้านะครับ ทุกคน ก็ถ้าใครมีโอกาสก็มาแอวกันนะครับเนี่ย ในราคา 700 บาทนั่งได้ 6 คนนะครับ พร้อมคนทอแปให้2คน มีเสื้อชูชีพ มีหมวกนิรภัยลำโพงนะครับ มาแอวมาม่วนกันนะครับ บ้านม่วงชุมตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ แหล่งท่องเที่ยวถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งที่หนึ่งของอำเภอฝางนะครับลำน้ำมาวนี่ก็ถือว่าเป็นลำน้ำที่ ใจ๊ทางด้านการเกษตรแล้วก็ด้านการท่องเที่ยวตวยนะครับ บ่ต้องไปไก๋ถึงแม่สรวยก็ได้นะครับ เพราะว่าบ้านเฮาบ่ต้องเหมือนตี้อื่นเนาะ ก็มีเอกลักษณ์ แต่ละพื้นที่แต่ละพื้นถิ่นก็มีเอกลักษณ์ของการท่องเที่ยวของใผของมันนะครับ บ่ดีเอามาเปรียบเทียบกั๋นนะครับ เพราะว่าหันหลายคนเอามาเปรียบเทียบกั๋นเนาะ แต่แอดมินก็อยากส่งเสริมนะครับ การท่องเที่ยวบ้านเฮาหื้อเป๋นตี้ฮู้จักกว้างขวางกั๋นมากขึ้นนะครับ จะใดก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลก์กดแชร์ไปนะครับ นี่ก็เป๋นภาพบรรยากาศมุมสูงจากโดรน เอามาหื้อทุกคนผ่อเนาะ แล้วก็ใผสนใจ๋นะครับ ภาพมุมสูง บ่ว่าจะถ่ายตี้ดินเนาะ ถ่ายตี้ดิน ถ่ายรีวิว ร้านอาหาร คาเฟ่ โรงแรมอะหยังก็สามารถติดต่อแอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอดไลน์มาได้เลยตี้ UAV ตองเก้านะครับ ยินดีใจ๊บริการทุกท่านทุกคนครับ หลายคนกังวลนะครับ เรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับลำน้ำมาวนะครับ ว่ากลัวมีก้อนหินนักนะครับ ทุกคนบ่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าก่อนตี้เปิ้นจะมาเปิดหื้อบริการแพเปียกลำน้ำมาวนะครับ ทางผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการนะครับ เปิ้นก็ได้มาสำรวจพื้นที่ ได้มาเคลียร์พื้นที่ก้อนหงก้อนหินอะหยังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทุกคนก็บ่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับ ดูภาพบรรยากาศก็น่าจะฮู้เลยนะครับว่าม่วนขนาดไหนนะครับ นี่ก็เป๋นเส้นทาง เป๋นเส้นทางธรรมชาตินะครับ ลำน้ำมาวเนาะ เป๋นก๋าน เปิ้นฮ้องว่าชมวิวนะครับ ชมวิวต๋ามลำน้ำมาวเนาะ แอ่วศึกษาเส้นทางธรรมชาติต๋ามลำน้ำมาวนะครับ ก็เป๋นก๋าน เปิ้นฮ้องว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ตลอดเส้นทางของก๋านล่องแปเปียกลำน้ำมาวนะครับ ทุกคนก็จะได้หันธรรมชาติตี้มันแปลกหูแปลกต๋าเนาะ แล้วก็จุดท้าทายแหมหลายจุดนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะปากู้คนเนี่ยไปดักรอตังหน้านะครับ ไปจุด เปิ้นฮ้องว่าขัวม่วงชุมนะครับ ตรงนั้นก็จะเป๋นซุ้มนั่งเล่นน้ำมาวนะครับ มีหลายซุ้มหลายเจ้าเลยนะครับ ก็มาแอ่วกั๋นได้นะครับเนาะ เพราะว่าตลอดลำน้ำมาวนะครับ บ่ว่าจะเป๋นตังบ้านลาน ตังม่วงชุม ตังม่อนปิ่นเนาะ เปิ้นก็มีซุ้มหื้อนั่งเล่นกั๋นนะครับ ก็มาแอ่วกั๋นได้นะครับเนาะ นี่ก็จะเป๋นบรรยากาศเอามาหื้อทุกคนได้รับชมกั๋น ปอหื้อหายสงสัย ปอหื้อทราบว่าฝางบ้านเฮาก็มีเหมือนกั๋นนะครับ แพเปียกลำน้ำมาว บ้านม่วงชุม ตำบลม่อนปิ่นครับทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะมีความยาวหน่อยนะครับทุกคน จะใดก็ฝากทุกคนติดตามรับชมจนจบคลิป แล้วก็จ้วยกั๋นกดไลก์กดแชร์นะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ภายในอำเภอฝางบ้านเฮานะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปรอตรงขัวบ้านม่วงชุมนะครับ ตรงนี้เลยครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของบ้านม่วงชุม ตำบลม่อนปิ่นนะครับ ตลอดลำน้ำมาวนะครับ บ่ว่าจะเป็นบ้านม่วงชุม บ้านลาน เปิ้นก็มีซุ้มหื้อนั่งเหมือนกั๋นนะครับ ก็สามารถมาแอ่วกั๋นได้นะครับ เอาละครับทุกคน หลังจากตี้เฮามาดักรอสักกำนะครับ เฮาก็หันแปล่องมาแล้วนะครับ แพเปียกนะครับ วันตี้ผมมาก็คนบ่ปอนักเนาะ เพราะว่ายังบ่ใจ้ช่วงฤดูการท่องเที่ยวอย่างเป๋นทางการแต๊เตื้อนะครับ ยังเป๋นวันปกติอยู่นะครับ ใผจะมาแอ่วมาล่องแปนะครับ หื้อจองคิวไว้ล่วงหน้านะครับทุกคนครับ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งเบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแจ้งลูกเพจทุกท่านนะครับ ทางเพจที่นี่อำเภอฝางนะครับ ไม่รับจองคิวแพเปียกนะครับ บ่ได้ฮับจองนะครับ ซึ่งก็มีหลายคนเข้าใจผิดแอดไลน์กั๋นเข้ามาจองแพเปียกกั๋นจากคลิปตี้แอดมินเกยเอาลงก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็รูปภาพเนาะ แอดมินบ่ได้ฮับจองนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนอ่านรายละเอียดหื้อดีนะครับ แอดมินทางเพจที่นี่อำเภอฝางนะครับ รับแค่รีวิวแล้วก็ถ่ายภาพมุมสูงเต้าอั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดการติดต่อนะครับ แอดมินจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับเนอะ บ่ว่าจะเป็นการจองคิวแพเปียก แล้วก็รีวิวถ่ายภาพมุมสูงของทางเพจที่นี่อำเภอฝางนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนให้ได้รับชมกันนะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ตวยเนอะทุกคนเนอะ จะไปลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจอำเภอฝางบ้านเฮาครับ สวัสดีครับ
ขึ้นเหนือไม่คืนหวนกลับ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติมากมาย
ส่วนเส้นทางก๋านล่องแปจะเป๋นจาใดนั้นนะครับ จะม่วนจะท้าทายขนาดไหนนะครับ ทุกคนต้องมาลองเองนะครับ เพราะว่าจากตี้ฟังมาเปิ้นบอกว่าม่วนขนาดอี้นะครับ แต่ว่าแอดมินก็ยังบ่ได้มาล่องเตื้อนะครับ ก็บ่สามารถตี้จะบอกได้ว่ามันเป๋นจาใดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็ต้องมาลองมาพิสูจน์กั๋นเองนะครับ ว่าจะม่วนมอกใดเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ